ปี สองพันยี่สิบ ไมเคิลสร้างความฮือฮาอีกครั้ง เมื่อเขาก้าวเข้าสู่สนามแข่งรถ จับมือกับนักแข่งรถระดับตำนานอย่างเดนนี่แฮมลิน ก่อตั้งทีมแข่งรถเข้าประลองความเร็ว ในนาม ยี่สิบสาม อีเลฟเว่น Racing ลงแข่งขันในรายการ NASCAR Cup Series การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในสหรัฐอเมริกา ซึ่งใช้รถยนต์ stock car ที่มีจำหน่ายทั่วไปในท้องตลาด แต่นำมาดัดแปลงและปรับแต่ง เพื่อให้เหมาะสมกับการแข่งขัน โดยชื่อทีม ยี่สิบสาม อีเลฟเว่น Racing มาจากหมายเลขประจำตัวเบอร์ ยี่สิบสาม อันโด่งดังของไมเคิล จอร์แดน และเบอร์ สิบเอ็ด ที่เดนนี่ แฮมลินใช้ในการลงแข่งรถ ยี่สิบสาม อีเลฟเว่น Racing สร้างแรงกระเพื่อมให้กับวงการแข่งรถในทันที โดยมีนักแข่งชื่อดังอย่างบับบ้า วอลเลซ ซึ่งเป็นนักขับผิวดำเพียงไม่กี่คนใน NASCAR เข้ามาเป็นหนึ่งในผู้ขับหลัก ก่อนจะคว้าชัยชนะให้ทีมได้เป็นครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด